สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 ตอนนี้เป็นตอนที่ 62 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเนื้อหาหลักการและกฎเกณฑ์ ของดวงจีนในตำราดวงจีนที่เป็นสัญลักษณ์ลูกกุญแจต่อนะครับ ดิถีวันธาตุดินโบนะครับ เกิดอยู่ในเดือนหนึ่ง เดือนอิงเป็นธาตุไม้นะครับ เกิดอยู่ในเดือนอิง ธาตุไม้เดือนหนึ่ง เป็นช่วงตอนต้นของฤดูใบไม้ผลิ ถ้าไม่มีเปี้ยมาให้ความอบอุ่น ธาตุดินโบก็จะไม่มีการให้กำเนิด ถ้าหากไม่มีกะ มาคุยเขี่ยให้ธาตุดินแตกกระจาย หรือไม่มีกะมาพรวนดิน ธาตุดินโบก็จะอัดกันแน่น ถ้าไม่มีกุ่ย มาบำรุง ให้ธาตุดินมีความชุ่มชื้น สรรพสิ่งก็จะไม่เจริญเติบโต ในเดือนอิงเป็นเฉียงแซ ในเดือนอิงเป็นเฉียงแซ ของธาตุของธาตุดินโบในเดือนอิงเป็นเฉียงแซของธาตุดินโบนะครับ และเป็นลกของธาตุไม้กะ เป็นลกของธาตุไม้กะนะครับ ถ้า ธาตุไม้มีกำลัง ถ้าธาตุไม้มีกำลังนะครับธาตุดินก็จะร่วนซุย ในเดือนหนึ่งให้ใช้เปี้ยก่อน เขาบอกในเดือนหนึ่งให้ใช้เปี้ยก่อน แล้วใช้กะทีหลัง ถัดไปก็จะเป็นกุ่ย ถ้าในดวง มีเปี้ยกะกุ่ย เปี้ยกะกุ่ยนะครับในดวง ปรากฏออกมาอยู่ราศีบนก็จะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ในขั้นดีเลิศ นี่ครับเขาบอกราศีบนต้องมี เปี้ยกะกุ่ยนะครับเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้เป็น มีสี่แบบแบบใดแบบหนึ่งนะครับ ถ้าได้แบบนี้นะครับแบบใดแบบหนึ่งก็จะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ได้นะครับ เขาบอกว่าถ้าได้แบบใดแบบหนึ่งในสี่แบบนี้นะครับ ก็จะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ ในขั้นดีเลิศแต่บางที มีเปี้ยกับกุ๋ยปรากฏออกมา บางทีมีเปี้ยกับกุ๋ยปรากฏออกมานะครับ อยู่ราศีบน จึงเป็นการมีใช้กับอิงครบ เขาบอกว่าอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ถ้ามีเปี้ยกับกุยปรากฏออกมาอยู่ราศีบน เรียกว่ามีใช้กับอิงอันนี้คือใช้ของโบนะครับ นี่เป็นอิงของโบนะครับ เขาบอกว่าถ้า มีใช้กับอิงสองตัวคือเปี้ยกับโบ โดยที่ไม่ต้องมีกะนะครับ ก็จะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ได้เหมือนกันนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีกะมีสองเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขแรก มีเปี้ยกะกุยนะครับ สามตัวครบนะครับอยู่ข้างบนก็จะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ อยู่ในขั้นดีเลิศ อีกเงื่อนไขหนึ่ง ไม่ต้องมีกะก็ได้ครับมีเปี้ยกับกุยก็ได้นะครับสองตัวนี้ อยู่ราศีบนแค่สองตัวนี้อยู่ราศีบน ก็จะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ได้เหมือนกันนะครับ มีสองเงื่อนไขนะครับ ในเดือนหนึ่งถึงแม้จะมีกุยกับกะ ถ้าไม่มีเปี้ย ก็ยากที่จะ กำจัดอากาศที่หนาวเย็นให้ออกไปได้ สรรพสิ่งได้กำเนิดแต่ไม่มีการเจริญเติบโต ถ้าธาตุดินโบเกิดอยู่ในเดือนหนึ่ง ราศีอิงก็จะอยู่ราศีอิงก็จะอยู่ราศีล่างที่เป็นลกของธาตุไม้ เป็นลกของธาตุไม้นะครับ ราศีอิงนะครับเนี่ยเป็นลกของธาตุไม้ ดังนั้นให้เอาเปี้ยเป็นธาตุสำคัญ ให้เอาเปี้ยเป็นธาตุสำคัญนะครับ มาใช้ก่อนก็จะเป็นสัวอิงเซียงแซ ถ้ามีเปี้ยมาใช้ก่อนนะครับเขาบอกจะเป็นสัวอิงเซียงแซอย่าง สมมติเปี้ยก็ ยังมีโบ แล้วเกิดอยู่ในเดือนอิงมีเปี้ยนะครับอันนี้คือเรียกว่าสัวอิงเซียงแซนี่คือสัวของดิถีวันแล้วครับนี่เป็นอิงของดิถีวันภาษาจีนเขาเรียกว่าแค่มีสามตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าสัวอิงเซียงแซแล้วนะครับ ตำราเขาบอกไว้อย่างนี้นะครับ ถือเป็นรูปแบบดวงที่ดีมากครับ บอกแค่มีลักษณะแค่มีเปี้ยตัวเดียวนี่ก็ถือว่าอยู่ในขั้นดีแล้วนะครับ แล้วถ้า มีกะมีกุยด้วยก็ยิ่งดีนะครับ แต่ในกรณีที่ไม่มีกะมีแต่เปี้ยกับกุยก็ใช้ได้นะครับมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ได้เหมือนกันนะครับ ตำราเขาบอกไว้อย่างนั้นนะครับ ถ้าโบกับกุยพาคีกันนะครับเนี่ยพาคีกัน สภาวะของใช้ สภาวะของใช้ก็คือตัวกุยเนี่ยเป็นใช้ของดิถีวันนะครับ สภาวะของใช้ก็จะมุ่งไปที่ดิถีวัน คือจะโน้มเอียงไปตามดิถีวันนะครับคือภาคีกันนะครับ พลังของมันก็จะมีการเชื่อมโยงกันโดยเฉพาะเขาบอก เหมือนมีความรักใคร่กลมเกลียวกันดีนะครับ โดยธรรมชาติแล้ว ความสุขก็จะได้รับ คือในตำราเขาหมายความว่า ถ้ามีโบกับกุยติดกันแล้วภาคีกันแต่มันไม่เปลี่ยนธาตุนะครับ ถือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดี มีความสามัคคีที่ดีนะครับมีความรักใคร่ที่ดี ถึงแม้ถ้าภาคีกันแล้วพลังของแต่ละตัวจะอ่อนแรงลงก็จริงนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับในตำราเขาบอก ในกรณีที่ดิถีวันเป็นธาตุดินโบแล้วเกิดอยู่ในเดือนอิงนะครับที่เป็นธาตุไม้เดือนหนึ่งนี่ครับ เขาบอกพาโบพาคีกุยได้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเขาเน้นที่ตัวเปี้ยสำคัญที่สุดเลยครับ เป็นตัวที่สำคัญที่สุดเลยครับตัวเปี้ย แล้วสองตัวนี้ก็เป็นตัวเสริมนะครับ ให้ดวงนี้เป็นดวงที่สมบูรณ์แบบที่ดีเลิศเลยนะครับเขาบอกอย่างนี้ นี่ครับ ก็จะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ได้นะครับ มีสี่แบบนะครับ แบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามแบบที่สี่แบบใดแบบหนึ่งก็ได้นะครับ เราก็มาดูปฏิทินนะครับ วันที่9 กุมภาพันธ์ 2564 ปีซิงทิ่วเดือนแกอิง วันโบจื้อนะครับ เวลาก็หาเอาจากด้านล่างนี้ปรากฏว่าตำราเขาบอกว่าต้องมีเปี้ยกะโบไอ้แกะเปี้ยกะกุยนะครับสามตัวนี้ครับ มีเปี้ยกะกุยอยู่ราศีบนนะครับ นี่คือเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ บอกว่าเราดูในปฏิทินนะครับที่เราจะหานะครับ เขาไม่มี ให้เราหาได้ครบถ้วนเลยนะครับ มันได้แค่ตัวเดียวนะครับตัวที่เวลาเกิดนี่นะครับตรงเวลานะครับ คือถ้าเราได้เปี้ยมันก็ไม่ได้กะไม่ได้กุย ถ้าเราเลือกกุยมันก็ไม่ได้กะไม่ได้เปี้ยถ้าเราเลือกกะมันก็ไม่ได้เปี้ยกับกุยนะครับ คือมันได้แค่ตัวเดียวไม่ได้สามตัว ไม่ได้สามตัวครบอย่างที่ตำราเขาบอกครับเปี้ยกะกุยเนี่ยครับ เงื่อนไขที่หนึ่งมันก็ไม่ได้นะครับ เงื่อนไขที่สองเขาบอกมีเปี้ยกับกุยสองตัวก็ได้นะครับ เนี่ยเปี้ยกับกุยสองตัวโดยที่ไม่มีกะก็ได้นะครับ ก็มีความร่ำรวยแต่ถ้าสามตัวนี้มันมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ในขั้นดีเลิศนะครับ แต่ถ้าเราไม่เอากะเอาเปี้ยกับกุยก็ได้นะเงื่อนไขที่สองตำราเขาบอกก็ใช้ได้นะครับแค่เปี้ยกับกุยราศีบน มัน ก็มีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ได้นะครับ แต่ เราดูปฏิทินนะครับ มัน <coughs> ก็แค่ได้แค่ตัวเดียวเหมือนกันนะครับเงื่อนไขที่สองนะครับ ถ้าเราได้เปี้ยมันก็ไม่ได้กุยถ้าเราเลือกกุยมันก็ไม่ได้เปี้ยนะครับเวลาเกิดเราเลือกเวลาเปียซิงมันก็ไม่ได้กุยเลือกเวลากุยทิวมันก็ไม่ได้เปี้ยนะครับ เงื่อนไขที่สองก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่า เราก็ต้องไปเลือกเอาวันอื่นต่อนะครับ ดิถีวันธาตุดินโบเกิดอยู่ในเดือนเบ้าเดือนเบ้าที่เป็นธาตุไม้เป็นเดือนสองเป็นช่วงตอนกลางของฤดูใบไม้ผลิ ธาตุดินโบเกิดอยู่ในเดือนสองมีเบ้า ละราศีเบ้า จะอยู่ราศีล่างที่เป็น เอี่ยยิ่ม ของธาตุไม้อันนี้เป็นเอี่ยยิ่มของธาตุไม้นะครับ ไม่ใช่เอี่ยยิ่มของดิถีวันนะครับเอี่ยยิ่มของธาตุไม้นะธาตุไม้กะนะครับ เขาเปรียบเทียบให้ฟังนะครับถ้าในดวงมีเปี้ย ถ้าในดวงมีเปี้ยกะกุยปรากฏออกมา อยู่ราศีบนก็จะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ ที่ดีเลิศนะครับ อันนี้เหมือนกับในเดือนหนึ่งเหมือนกันนะครับใช้เปี้ยกะโบเหมือนกันนะครับ มีเงื่อนไขเดียวนะครับ เปี้ยกะกุยนะครับ อันนี้ก็ใช้เปี้ยกะกุยเหมือนกับ ในเดือนอิงนะครับ ใช้เหมือนกันแต่นี่มีเงื่อนไขเดียวนะครับตำราเขาไม่ได้บอกว่า เขา <coughs> ไม่ได้บอกว่ามีอีกเงื่อนไขหนึ่งเขาไม่ได้บอกนะครับ อย่างเดือนหนึ่งนี่เขามีสองเงื่อนไขนะครับคือใช้อย่างเดือนหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับเขาใช้เปี้ยกะกุยก็ได้นะครับเงื่อนไขที่หนึ่งแล้วหรือใช้เปี้ยกับกุยก็ได้สองตัวเงื่อนไขที่สองนะครับแต่อันนี้เขาบอก เขาไม่ได้บอกมีสองเงื่อนไขนะครับ เขาพูดถึงให้ใช้เปี้ยกะกุยเท่านั้นนะครับ ในเดือนสองนี่ครับ ดิถีวันโบเกิดอยู่ในเดือนสอง ซึ่งเป็นธาตุไม้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูปฏิทินนะครับ วันที่11มีนาคม 2564 ปีซิงทิ่ว เดือนซิงเบ้า วันโบโง่นะครับ เราก็มา <coughs> แล้วก็เวลาก็หาข้างล่างนี้ครับ อันนี้ตำราเขาบอกว่า ดิถีวันธาตุดินโบเกิดอยู่ในเดือนเบ้านะครับเดือน2นะครับธาตุไม้นะครับ ต้องราศีบนต้องมีเปี้ยกะกุยนะครับ3ตัวนี้ เขาบอกต้องมี3ตัวนี้คราวนี้เราก็มาดูปฏิทินนะครับ ปรากฏว่า เราก็เลือกได้แค่ตัวเดียวนะครับใน3ตัวนี้มันไม่ได้ มีครบอย่างที่ตำราเขาพูดเลยนะครับ มันได้แค่ตัวเดียวนะครับขาดอีก2ตัวนะครับ มันก็เท่ากับว่ามันใช้ไม่ได้เลยครับไม่ได้ตามที่ตำราเขาบอก เราก็ต้องไปเลือกเอาวันอื่นแทนอีกนะครับ ต่อไปดิถีวันธาตุดินโบนะครับเกิดอยู่ในเดือนสิงห์ธาตุดินนะครับ เป็นเดือน3เป็นช่วงตอนปลายของฤดูใบไม้ผลิ ในเดือน3ธาตุดินโบจะมีกำลังกุมอำนาจเนี่ยธาตุดินโบจะมีกำลังกุมอำนาจนะครับนี่ ฤดูกาลหรือเดือนเกิดเป็นธาตุดินเหมือนกันนะครับดินสนับสนุนธาตุดินดิถีวันเหมือนกันนะครับ ทำให้ธาตุดินดิถีวันมีกำลังนะครับ เขาเรียกว่า ธาตุดินโบเกิดอยู่ในเดือน2เกิดอยู่ในเดือน3นะครับพูดผิดอะ ธาตุดินจะมีกำลังกุมอำนาจ ธาตุไม้กะถือเป็นการใช้ก่อนต้องใช้ธาตุไม้กะก่อนนะครับเขาบอก แล้วเอากุย ถือเป็นการช่วยเหลือ คือใช้กะกับกุย2ตัวนี้ครับในเดือน3นี้นะครับ ธาตุดินโบเกิดอยู่ในเดือน3ให้ใช้กะกับกุย อยู่ราศีบนนะครับก็มีทั้งหมด4แบบนะครับคือแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลือกเอาแบบใดแบบหนึ่งก็ได้นะครับ เขาบอกว่าเอาไม้ธาตุไม้กะถือเป็นการใช้ก่อนแล้ว เอากุยถือเป็นการช่วยเหลือเอาใช้มาให้กำเนิดสัว ตัวนี้ก็เปรียบเหมือนใช้นะครับ ใช้ของดิถีวันนะครับเป็นเจี้ยใช้ ให้กำเนิดสัวตัวนี้เป็นสัวของดิถีวันนะครับคือเอาใช้มาให้กำเนิดสัวเพราะว่าดิถีวันมีกำลังแล้วนะครับ สามารถที่จะรับสัวกับใช้ได้นะครับ เขาบอกว่าถ้าลักษณะ มีกะกับกุยอยู่ราศีบนคือเอาใช้มาให้กำเนิดสัวนะครับ ถือเป็นรูปแบบดวงที่ดีเยี่ยมเลยนะเขาบอกลักษณะนี้ถ้าเกิดอยู่ในเดือน3มีกะกับกุย2ตัวแค่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นรูปแบบดวงที่ดีเยี่ยม แต่ถ้าเอาอิ่งมาแปลสัว จะถือเป็นรูปแบบดวงที่ดีรองลงมา คือหมายความว่าถ้ามีเปี้ยนะครับอีกตัวหนึ่งสมมุตินะ เขาบอกอีกเงื่อนไขหนึ่งถ้ามีเปี้ยกะกุยทั้งหมด3ตัวเขาบอก มันจะด้อยกว่า มีกะกับกุย2ตัวแค่นี้จะดีกว่านะครับ ถ้ามีเปี้ยเพิ่มอีกตัวมันก็เขาบอกว่ามันก็จะไปดีรองลงมาจาก2ตัวนี้นะครับ ถ้ามีกะกับกุย มีกะกับกุยปรากฏออกมาก็จะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์นะครับอย่างเงี้ย นี่คือเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ เงื่อนไขที่สองถ้ามีเปี้ย ปรากฏออกมาแต่กะ แอบแฝงนะครับ เขาบอกถ้ามีเปี้ยปรากฏออกมาคือมีธาตุไฟเปี้ยปรากฏออกมานะครับ แล้วกะเนี่ยแอบแฝงอยู่ราศีล่างนะไม่ปรากฏอยู่ข้างบนนะครับ แล้วไม่มีกุยนะครับหมายถึงว่า เขาหมายถึงว่า ถ้าไม่มีกะกับกุยแต่มีเปี้ยนะครับมีเปี้ยอยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่าอยู่ตรงไหนก็ได้ครับไม่มีแต่เปี้ยอยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้หรืออยู่ตรงนี้ก็ได้ครับแล้วกะนี่นะครับแอบแฝงอยู่ราศีล่างไม่โผล่ขึ้นมานะครับแล้วไม่มีกุยนะครับอันนี้เงื่อนไขที่สอง เขาบอกว่า จะมีความร่ำรวยแต่ไม่มีตำแหน่งยศศักดิ์นะครับ คือนอกจากจะใช้กะกับกุยแล้วนะครับ เงื่อนไขที่หนึ่งแล้ว ไม่มีกะกับกุยแต่ใช้เปี้ยตัวเดียวนะครับ แต่ว่ากะแอบแฝงอยู่ราศีล่างอาจจะเป็นตัว อิงก็ได้ครับอิงมันซ่อนตัวกะอยู่ราศีล่างนะครับ อิงก็ได้ หรือว่าตัวไหก็ได้นะครับอยู่ตรงนี้ก็ได้ อยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ อยู่ตำแหน่งใดก็ได้นะครับอิงหรือไหก็ได้นะครับ เขาบอก แล้วไม่มีกุยด้วยนะครับ มีเปี้ยตัวเดียวนะครับก็จะมีความร่ำรวยเท่านั้นแต่ไม่มีตำแหน่งยศศักดิ์เงื่อนไขที่สองนะครับ เงื่อนไขที่สาม ถ้ามีกุยนะครับคือมีเปี้ยกับกุย แล้วกะแอบแฝงอยู่ข้างล่างไม่ปรากฏขึ้นมาข้างบนนะครับ คือตัวไหหรือตัวอิงก็ได้นะครับ ซึ่งมันแอบแฝงกะอยู่ข้างล่างนะครับข้างในอะ จะอยู่ตรงไหนก็ได้ครับ คือมีเปี้ยกับกุยสองตัวแล้วกะแอบแฝงอยู่ราศีล่าง อันนี้ก็ใช้ได้นะครับเขาบอกว่าก็จะเป็นใช้มาบำรุงสัวที่อ่อนแอนะครับคือสัวก็แอบแฝงอยู่ข้างล่างถือว่าอ่อนแอเขาก็ใช้มาบำรุงสัว นะครับ ก็จะมีความร่ำรวย ในระหว่างที่มีตำแหน่งยศศักดิ์ได้นะครับมี3เงื่อนไขนะครับ คือสรุปเงื่อนไขแรก ราศีบนมีกะกับกุยนะครับ ก็จะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์แบบใดแบบหนึ่งนะครับกะกับกุยนะครับมี4แบบ เงื่อนไขที่2มีเปี้ย แต่มีเปี้ยแต่ไม่มีกุยนะครับมีเปี้ยตัวเดียวอยู่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้หรืออยู่ตรงนี้ก็ได้นะเปี้ยนะครับอยู่ตรงใดตรงหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วไม่มีกุยแล้วกะ แอบแฝงอยู่ข้างล่างคือเป็นตัวไหหรือตัวอิงก็ได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้คือเงื่อนไขที่สองก็จะมีความร่ำรวยแต่ไม่มีตำแหน่งยศศักดิ์ นะครับเงื่อนไขที่สาม มีเปี้ยกับกุยเปี้ยก็ได้กุยก็ได้สองตัวนะครับแล้วกะต้องไม่โผล่ขึ้นมานะครับกะแอบแฝงอยู่ข้างล่างคือ เป็นอิงก็ได้หรือเป็นไหก็ได้อยู่ตรงไหนก็ได้ครับ ก็จะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่ามีสามเงื่อนไขนะ เราก็มาดูปฏิทินนะครับ วันที่10 เมษายน 2564 ปีซิงทิ่ว เดือนหยิมซิง วันโบจื้อนะครับ ถีวันธาตุดินโบเกิดอยู่ในเดือนซิงนะครับเดือน3เป็นธาตุดินนะครับ ตำราบอกว่าต้องมีกะกับปุ๋ยสองตัวอยู่ราศีบนนะครับ แบบใดแบบหนึ่งนะครับ ใช้ได้ครับแบบใดแบบหนึ่งคราวนี้ในปฏิทินเราที่เราจะเลือก มันได้แค่ตัวเดียวนะครับ มันไม่ได้สองตัวอย่างที่ตำราบอกครับถ้าเราเลือกกะเวลากะอิงนะครับ มันก็ไม่ได้กุยนะครับข้างบนถ้าเราเลือกเวลากุยทิ่วมันถ้าเราเลือกเวลากุยทิ่ว มาอยู่นี่นะครับมันก็ไม่ได้กะนะครับ มันได้แค่ตัวเดียวมันเงื่อนไขที่หนึ่งก็ไม่ได้แล้วนะครับเงื่อนไขที่สองเขาบอกว่า มีเปี้ยตัวเดียว อยู่ราศีบนแล้วไม่มีกุย แล้วกะอยู่แอบแฝงอยู่ราศีล่าง ก็คือไหก็ได้อิงก็ได้นะครับนี่มันไม่มีแล้ว ถ้าเราจะเลือกเปี้ยนะครับมันเป็นเปียซิงนะครับ มันข้างล่างก็ไม่มีไม่ได้นะครับไม่ได้อิงไม่ได้ไหนะครับอย่างที่ตำราเขาบอกได้แต่เปี้ยตัวเดียวนะครับ และอีกนี่คือเงื่อนไขที่สองนี่ก็ไม่ได้แล้วนะครับ เงื่อนไขที่สาม มีเปี้ยกับมีกุยสองตัวนะครับ ข้างบนนะครับมีเปี้ยกับมีกุยสองตัว แล้วราศีล่างต้องมีไหหรืออิงก็ได้ครับไม่ไหก็อิงนะครับราศีล่าง มันก็ไม่ได้เหมือนกันนะเงื่อนไขที่สามเนี่ย ถ้าเราเลือกเปี้ยมันก็ไม่ได้กุยนะครับ ถ้าเราเลือกกุยกุยเที่ยวมันก็ไม่ได้เปี้ยนะครับ แล้วราศีล่างนะครับ จะเลือกเปียซิงหรือกุยเที่ยวมันก็ไม่ได้ไหหรือไม่ได้อิงเหมือนด้วยเลยนะครับถ้าบอกว่า มันไม่ได้ทั้งสามเงื่อนไขอย่างที่ตำราก็พูดเลยนะครับ มันก็ใช้ไม่ได้เราก็ไปเลือกเอาวันอื่น ใหม่นะครับต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ กดทั้งหมด เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ